สวัสดีครับ มาพบกับ FORD RANGER นะฮะ 2.2 XLT เกียร์ธรรมดา ปี 2019 คันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ 359,000 บาทครับ ลูกค้าเครดิตดีก็จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะฮะ ฟรีดาวน์ครับ ผ่อนประมาณ 6,900 ครับ 7 ปี หรือ 7,600 ครับ 6 ปี รถสวยบางเดิมครับ ไม่มีชนครับ ชุดแต่งกันชน เหล็กนะครับ แม็กแต่ง แนวออฟโรดหล่อๆเลยครับ รถสภาพพร้อมใช้งานนะครับ เครื่องยนต์ดีเซล 2,002 ซีซี ภายในสวยครับ เบาะเป็นเบาะผ้านะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน วิทยุบลูทูธ MP3 นะฮะ กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อก เป็นตัว Open Cab นะครับ แคปเปิดได้ขึ้นลงสะดวกสบายครับ น็อตไม่มีขยับนะฮะ เพจแม่น้ำมอกอยู่ครบ แอร์แบ็กคู่นะครับ สนใจดูรถได้ที่เขตบางบัวทองนะครับ แยกไทรน้อย นนทบุรีครับ สนใจโทร 061-443-2829 ครับ เรามี warranty หลังการขายนะครับ รับประกัน หลังการขายครับ เคสติดเครดิตติดแบล็คลิสต์เราไม่ได้รับนะครับ